Lights, camera, action.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ วันนี้บอกเลยว่าคลิปยาวนะคะ มาเอื่อยๆ แล้วก็มารีบๆ วันนี้ถามว่าทำไมพูดเบา อยู่คอนโดเกรงใจ ชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ก็เลยพูดเบาๆหน่อย ไม่เบานะ กูว่ามันก็ไม่เบา วันนี้นะคะที่มารีบๆ เพราะว่าจะมาแต่งลุค I see you looking at my PIC ต้องเล่าว่าเริ่มต้นเนี่ยคุณนบลักษ์นะคะเขามีการส่งรูปนี้มา มึงไปร้องเพลงเหรอ กูดูแล้วก็อ่ะเหมือนกูเหรอวะ ก็หลังจากพี่นุ่นส่งมา เหมือนทุกคนก็พร้อมใจทั้ง Facebook IG ส่ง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 กันมาแล้วบอกว่าแม่ไปร้องเพลงเหรอ จากนั้นก็เลยคิดว่าอ่ะไหนไหนทุกคนบอกว่าเหมือนแล้วได้จ้าเดี๋ยวจะแต่งจ้ะนะคะ ชุดเชิ้ตก็พยายามซื้อมาให้เหมือนอย่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งวันนี้ถ้าถามว่า makeup จะเหมือนแค่ไหน ไม่รู้ตามมีตามเกิดนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งเลยดีกว่า เริ่มแรกวันนี้นะคะ ก็ลงคอนซีลเลอร์ก่อน เราจะใช้ Anastasia คือเคยมีแผนว่าจะแต่งลุคคุณแม่ Jessi แต่ก็แบบไม่ได้แต่งสักที เป็นช่วงสบโอกาสเหมาะแล้วที่จะได้แต่งแสงอาจจะแบบประหลาดประหลาดนิดนึง เพราะว่าหนีลี้ภัยมานอนเล่นที่คอนโดนะคะ แต่ว่าจะบอกเลยนะ ไปนั่งดูแคปยากมาก เพราะนางเต้นกล้องก็สายแบบ สายเกินลงคอนซีลเลอร์เมื่อกี้ลงลอล่าไปนะคะ2อัน เมื่อกี้ลง Anastasia กับลอล่าแล้วก็เราจะใช้แปรงวันนี้ แน่นอนว่าเราจะใช้แปรง Supermom Rookie Brush นั่นเองนะคะก็ถ้าใครอยากดูรีวิวแบบเต็มสูบเต็ม max เต็มหน่วยก็เข้าไปดูกันได้ที่คลิปอันนี้นะคะ เป็นคลิปที่สอนแต่งหน้าคนผิวเข้ม แล้วก็จะอธิบายไว้ทุกอย่างเลยว่าอะไรเป็นจังไดทำไมอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ราคา 1,190 แต่ถ้าคุณใช้โค้ดคุณ Baroctar ลดไปอีก 300เหลือ800กว่าบาท ไม่ได้ขายไม่ได้ส่วนแบ่งอะไรเลย แต่ว่าอยากบอกเพราะว่ามันลดจาก1,000กว่าบาทเหลือ800กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้คุณตัวแปรงคอนซีลเลอร์อันนี้ลงไปก่อนใต้ตาเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยเกลี่ยในบริเวณที่มันแบบค่อนข้างจะมีความเล็กจิ๋วอย่างเช่นแบบใต้ตรงใต้ตาร่องจมูกอะไรเงี้ยเกลี่ยให้มันแบบเข้าที่เข้าทางจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ puff cushion ในการแบบว่า explore นะคะ ช่วงจังหวะที่แบบว่าตรงซอกจมูกอะที่เข้าไม่ถึงเราก็แปรงตัวที่เป็นหัวแบนตัวนี้ในการแบบว่าเกลี่ยแบบนี้นะคะ จากนั้นลงรองพื้นวันนี้จะลงรองพื้นที่สีแบบค่อนข้างแทนขึ้นมานิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะใช้คาเรงเพราะว่าสีจะมีความเข้มหน่อยอย่างนี้ เพราะว่าคุณแม่ Jessi เขาจะมีความแบบผิวแทนผิวใจประมาณหนึ่ง จากนั้นเราจะใช้เราลงรองพื้นเสร็จแล้วเราจะลงแป้ง Chu Chu Kiss อันนี้นะคะ ตอนนี้ฉันกำลังมองไม่เห็น หวังว่ามันจะโฟกัส นี่คือ Chu Chu Kiss Diamond HD Cohate เราจะใช้เบอร์ 2 เพื่อที่จะแบบ drop ผิวไม่ให้สว่างจนเกินไป แล้วก็จะใช้แปรงอันนี้แปรง Rookie Brush Set นั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นด้ามที่ใหญ่ที่สุดที่มันเป็นแบบว่าไว้ทาแป้งดูดิ ดูความเด้งเด้งดึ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 งทาลงไปเลย เพราะว่าอยากได้ความเป๊ะ แต่เราไม่อยากได้ความแบบว่าแน่นเกิน ในส่วนบริเวณที่เล็กๆ อย่างเช่นบริเวณใต้ตา เราก็จะใช้อันนี้ก็ Rookie Brush Set เช่นกัน แต่ว่ามันเอาไว้ทาแก้มได้ แล้วก็เอาไว้ทาแป้งได้เช่นกันนะคะ ค่อยๆแบบทัชลงไปแบบนี้ได้ในบริเวณที่รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น area 55 แคบๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าใน area ใหญ่เราใช้อันนี้เลย แล้วก็ไอแปรงด้ามหัวนี้เนี่ย จริงๆ เอาไว้เก็บไว้แบบ touch up ระหว่างวันก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ตัว Chu Chu Kiss ดังนั้นก็ใครที่ชอบความว่าผิวเนียน อย่างนี้ละมุนละไมละม่อม ไปลองกันได้ Chu Chu Kiss เขาขายดีมาก อันนี้คือเขากลับมาขายอีกรอบนะคะ หลังจากที่มันหายไปเพราะมันหมด จุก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 ขิมเลยต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปแต่งลูกกระตากัน เราจะข้ามขั้นไปเป็นคุณ Jessi นะคะ ซึ่งใน reference ที่พยายาม Zoom มาได้เนี่ย ตาเขาก็จะเหมือนแบบมีความสายฝอแหละ แล้วก็จะมีความแบบติดแดงน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่าในโทนที่แม่ Jessi ชอบแต่งไปค่ะ ไปแต่ง
เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ก็เลยแบบว่า แบตไม่หมดค่ะ ตอนนี้สั่ง Grab ไปซื้อถ่านให้อยู่นะคะ ก็อันนี้คือลุคที่เราแต่งเสร็จแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราจะใช้แปรงจาก Supermom Rookie Brushes นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในด้ามของความที่แต่งตาแต่งใจ ด้ามหัวเล็กต่างๆนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มการปูพื้นด้วยอายแชโดว์คุณ Standard Love Dance อันนี้นะคะ เราจะใช้2สีนี้ผสมกันอ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าเราใช้ Chu Chu Kiss ที่เป็นแป้งฝุ่นนะคะ เอามาเบรกช่วงใต้ตาช่วงโหนกแก้มเอาไว้ก่อนนะคะ กันสีร่วงกันแบบอะไรเงี้ยต่างๆมากมายนะคะ จากนั้นเราก็ทาอายแชโดว์เลย2สีผสมกัน แล้วก็ blend เข้าไปนะคะ แนะนำว่าให้ตวัดขึ้นซะมากกว่า แต่ว่าไม่ต้อง area กว้างมากนะจ๊ะ ทาลงไปแบบนี้เลย
อ่ะกลับมาแล้วจ้า เมื่อกี้เรา ลงไป2สีนะคะ พื้นฐานไปแล้วใช่ปะแล้วก็เราพยายามงัดขึ้นใช่ไหมทีนี้เนี่ยต้าก็ไปติดสติกเกอร์ทำตา2ชั้นมานะคะ เพราะว่าคุณแม่ Jessi เขาก็มีชั้นตาที่กว้างขวางอยู่ เราก็จะลงบริเวณสี ซึ่งตามใน ref เนี่ยคือเหมือนคุณแม่เขาก็ชอบแต่งหน้าประมาณนี้แหละสายฝอแล้วก็มีความออกแดงๆน้ำตาลเข้มอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความ blend อะไรกันไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้โทนสีประมาณเนี้ยวนอยู่ช่วงประมาณเนี้ยลงไป cut crease ของเรานะคะ โดยที่เราจะใช้แปรงคุณหัวกลมเอยอะไรเอยนะคะ สับๆวางไป ซึ่งก็เป็นแปรงของ Supermom Rookie Brush Set นั่นแหละที่เราจะใช้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ โดยองค์รวมของลุคเนี่ยมันจะเน้นความแบบ flow flow ดูแบบว่านวลนวลละมุนละมุนอย่างเงี้ยก็คือเขาไม่ได้มีแบบลง shimmer ชิมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เท่าที่เห็นนะไม่ได้คือมันไม่มีภาพที่ชัดเจนที่เท่าที่ cap ได้มันไม่ได้มี shimmer ไม่ได้มีอะไรคือเน้นทุกอย่าง matte ไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะแต่งกันโดยที่เราจะสับๆวางกันไปเริ่ม คือเวลาที่เราทาไปนะคะเราแทบจะไม่ได้ยุ่งกับไอ้ตรงนี้เลยอะรอยพับตาด้านล่างอันเนี้ยคือเราแบบไม่ยุ่งปล่อยทิ้งไปเลยจริงๆแล้วคุณแม่ Jessi อาจจะทาก็ได้แต่เนื่องจากว่าเราพยายามจะเบิ่งกระบอกตาเราให้มันดูโตคือซึ่งตาเนี่ยมีบริเวณตรงเนี้ยแคบกว่าคุณ Jessi ใช่ไหมดังนั้นเราพยายามที่จะแบบเหลือ area ไว้เยอะๆนะคะดังนั้นเนี่ยรอบนี้เราพยายามจะไม่ blend สูงมากจนเกินไปเราก็ทำเป็นแบบ crease สามเหลี่ยมตรงนี้ให้มันเลยขึ้นมาจนประมาณนี้นี้เลยค่อยๆค่อยๆ blend ไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกิน area มากว้างมากนะคะเพราะว่าตามใน reference ที่คุณแม่แต่งเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าตวัดออกมาเยอะขนาดนั้น แล้วเราก็เอาตัว round crease กลมๆแตะสีแดงตรงนี้นะคะจะดัน ค่อยๆ blend คือมันจะเหมือนว่าเป็นน้ำตาลอมแดงอมเข้มๆไปทาง undertone นั้นอาจจะด้วยแสงสีของทางเวทีมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามองเห็นไปในแบบนั้นนะเราก็เอา round crease ขึ้นมาประมาณนี้จากนั้นเราจะใช้แปรงหัวตัดอันแรกที่เราทา eyeshadow ค่อยๆ blend ออกแบบนี้เพื่อไม่ให้มันมีความแบบเป็นเส้นเป็นขอบนะคะ เดี๋ยวข้างล่างเราจะทาเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราเขียนอายไลเนอร์เสร็จก่อนแล้วค่อยทาทีเดียวนะงานนี้มันจะมีการเก็บงานตอนทาก่อนแล้วก็หลังจากอายไลเนอร์อีกแบบมาดูเส้นกันอีกทีแล้วเราก็ค่อยทาซ้ำอีกรอบจากนั้นเราจะจกๆขึ้นมีต่อสีไหนสีไหนที่เข้มที่สุดแล้วเราก็คัดเบ้าตรงนี้เลยค่อยๆวนไปนะด้วยความหัวแปรงในตัว Rookie Brush Set เนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลระมุนระไมระม่อมทีเดียวเชียวทุกคนดังนั้นก็จะ blend ง่ายใครที่ blend eyeshadow ไม่เก่งก็สามารถทำได้นี่แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยมานะคะไม่ต้องรีบร้อน จากนั้นนิ่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บงานหลังจากอายไลเนอร์อีกครั้งเพราะว่าเส้นตรงช่วงเนี้ยมันจะต้องต่อกับอายไลเนอร์เว้ยดังนั้นต่ออายไลเนอร์ก่อนติดขนตาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานตรงนี้เพิ่มมันจะได้แบบว่า complete ทีเดียวซึ่งอายไลเนอร์การเขียนเราก็จะไม่เขียนแบบเวอร์มากเอาแค่เหมือนแบบต่อความยาวหางตาให้มันเชิดขึ้นมานิดหนึ่งนะด้วยความที่ Jessi เนี่ยเขาจะเขียนจนสิ้นหางตาตรงนี้เลยดังนั้นรอบนี้เราจะลากอายไลเนอร์ลงมาตรงนี้นะคะแล้วก็เราจะเขียนหัวตาด้วยเพราะว่าแม่ Jessi จริงๆแล้วเขาเป็นคนหัวตาเปิดแต่เราเป็นคนหัวตาปิดแต่ว่าเขาเป็นคนมีหัวตานั้นเราก็ต้องเพิ่มหัวตาเข้าไปนะคะให้มันแบบ light camera action
Lights, camera, action.
จากนั้นก็ติดขนตาปลอมซึ่งขนตาปลอมก็ไม่ได้แพ้พิสดารธรรมดามากๆจะเป็นแพรไซส์ประมาณแบบทั่วไปเวอร์เวอร์แบบไม่ได้อะไรมากมายเลย พอเราติดขนตาเรียบร้อยนะคะ เราก็สู่ในช่วงของการเก็บงาน overall ให้มันแบบว่าออกมานุ่มนวลนะคะ เราก็จะใช้ด้ามแปรงอันนี้พวกตั้งแต่ตัวเฉียง ตัว round crease ตัว pencil brush ตัวแบนใช้ครบนะคะ ทุกอัน แล้วเราก็จิ้มคุณน้องสีที่เข้มที่สุดนะคะ เราเห็นหางอายไลเนอร์ตรงนี้ปุ๊บ เราต่อตรงนี้เลย แล้วเราก็เก็บขึ้นอย่างนี้ เราก็ใช้ตัวแปรงหัวตัดอันใหญ่ในการ blend นิดนึง หัวเล็กจิ้มสีแดงนิดหน่อย แล้วก็ ขึ้นแบบนี้ จิ้มสีเข้มเน้นอีกหน่อย คือมันจะเป็นการเหมือนแบบเก็บงานไปเรื่อยๆ blend อะไรเงี้ย ให้มันสวยแต่หุงนั่น จากนั้นนะคะ ข้างล่างเราก็จะทาอายแชโดว์เล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการเหมือนสร้างขอบสร้างมิตินิดหน่อยตรงนี้ ส่วนช่วงกลางตาเราเว้นว่างเลย แล้วก็ปัดขนตาล่างเล็กๆ น้อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหัวตาเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กันให้มันมีความคมเข้ม ซึ่งเราจะเขียนแค่ประมาณกลางตาเท่านั้นพอ เราจะแบบไม่เต็มอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนคือ Jessi เขาจะมีหัวตาค่อนข้างย้อยลงมานิดนึงเราก็พยายามทำให้ได้ประมาณนั้นนะคะ หัวตาเราเขียนไปแบบนี้นะ จากนั้นนะคะเราจะใช้น้องคุณหัวตัด blend ออกแบบนี้ เดี๋ยวพยายามเขียนเลยออกมาเยอะนะ ไม่งั้นมันจะเลอะเทอะเด้อ แล้วเราจะจิ้มคุณสองสีนี้นะคะ ในการ blend หัวตาด้วย ไม่ให้มันมีความดำที่โดดแบบโดดโดดปึ้งเกินไป แล้วก็หัวตาตรงนี้สักนิดนิดเดียวพอนะทุกคน แล้วก็ใช้แปรงหัวตัด blend อีกรอบ คือจะบอกว่าคนที่ถ้าหัวตาเปิดอยู่แล้ว มันจะเขียนง่ายนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราอะเป็นคนหัวตาปิด มันก็จะมีข้อจำกัดนู่นนี่นั่นงุกงิบงอกแงกนะ เขียนอย่างพอดี ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบเลอะเทอะเละเทะมากจนเกินไป พยายามเชื่อมตรงนี้ให้เวลามองแล้วมันไม่ได้แปลกแยกออกมามากนะคะ เวลาเราส่องเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปใช่ไหม ให้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็แปรงคุณน้องหัวแบนเก็บแบบนี้ ให้ก้มลงนี้นะ แล้วก็ดู เก็บไว้แบบนี้เห็นปะมันจะมีเส้นขอบที่ถูกต้องและชัดเจนและดูไม่เยอะจนเกินไป คุณแปรงหัวเล็กธรรมดาเนี่ยแหละ ในการ ไม่ทำให้มันดูขาวเวอร์ไปนะคะ สีขาวนิดหน่อย สีน้ำตาลนิดหน่อยในการ blend จากนั้นนะคะ ปัดแป้งที่เราเบรกเอาไว้ออก แล้วเราก็นัวๆที่หลังตรงนี้ได้เลย เพื่อเป็นการแบบว่าเก็บๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกัน คิ้วอ่ะดีๆ ไม่ได้มีอะไรเลย คุณแม่ก็เป็นคนคิ้วแบบว่าเรียวเล็กนะคะ แล้วก็เรียวเล็ก แล้วก็เรียวเล็ก แล้วเราก็จะเขียนแนวทรงโค้งนิดนึง เพราะว่าคุณแม่เขาเป็นคนคิ้วโค้ง เราก็ต้องแบบหักลงมาหน่อย อ๋อแล้วก็ Jessi เนี่ยเป็นคนที่แทบจะไม่เขียนคิ้วเข้มมากขนาดนั้น เขาจะ bleed ให้มีความอ่อน แม้ว่าผมเขาจะสีเข้มนะ เดี๋ยวเราจะทับด้วยอายแชโดว์สีอ่อนๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้แปรงคูณหัวตัดนะคะ จิ้มสีน้ำตาลอันนี้ของซูเปอร์มัมตรงกลาง เพื่อ bleed สีคิ้วให้มันอ่อนลง การเขียนคิ้วให้เล็กลงเนี่ยเราพยายามอย่าไปทานอกขนคิ้วมากเกินไป ถ้าใครไม่ได้อยากกันคิ้วให้เล็กลง พยายามวาดคิ้วให้อยู่ในแนวระนาบขน ประมาณนี้ให้โค้งๆหน่อย เพราะแม่เขาจะเป็นคนแบบตรงช่วงเนี้ยมันจะมีความสูง เฮ้ยเหี้ยเหมือนวะงง จากนั้นย้อมคิ้วให้อ่อนลงหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้คุณหัวแบนเหมือนเดิมในการเก็บท้องคิ้วเพื่อที่เราจะเหลือ area ตรงเนี้ยให้เยอะที่สุดจิ้มคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็เก็บความโค้งไปเลย จบค่ะ ตาคุณ Jessi ค่ะ การก่อนจะ shading เราก็ปัดแป้ง Chu Chu Kiss ที่เราเบรกเอาไว้ก่อนนะคะ shading ของคุณแม่เจสเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ bronzer ชัดประมาณหนึ่งเนาะแต่ว่าเราพยายามจะไม่ให้มันแบบเยอะมากจนเกินไป เพราะว่าคือถ้าเราไม่ได้ผิวแทนมากจริงๆอะถ้าเราอัด bronzer จนบ่มเวอร์มันจะรู้สึกว่ามันจะโดดเกินไปดังนั้นเราก็พยายาม relate ว่าเอ้ยสี undertone เดิมเราอะประมาณไหน แล้วก็ปัดให้เป็นตามนั้น แต่อาจจะแค่เปลี่ยนสไตล์ว่าโอเคเฉียง โทนสีเข้มขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่แบบอย่าง Jessi เขาเป็นคนผิวแทนจัดๆเขาก็จะแบบเต็มที่แต่อย่างเราเนี่ยมันไม่ได้แทนเวอร์ดังนั้นก็เอาเฉพาะในส่วนที่รู้สึกว่าพอดีพอดีออกไปกินข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าใครจะลงปืดไปเลยก็ไม่ว่ากัน อันนั้นก็เป็นเรื่องของมึงค่ะทำเลยค่ะ เราจะลง shading ไปก่อนกรุบกรุบ คือแม่เขาเป็นคนหน้าแบบเรียวเล็กยาว แต่เราอยู่ในทรงระนาบกว้าง เอ้ยลืมบอกอันนี้ใช้แปรงตัวหัวเฉียงนะคะในรุกี้บรัสเรสสึการแต่งหน้าแบบมองไม่เห็นว่าเราทำอะไรอยู่นี่ก็สนุกดีเหมือนกันเนาะคือไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์อะจะให้ใส่แว่นก็ไม่ได้ จมูกเราใช้แปรงตัวเฉียงนะคะ เอาให้โด่ง เอาให้รู้สึกว่าหมอต้องสรรเสริญเราว่าเราเก่งจังทำดั้งได้ที่บ้านคุณ คือแปรงหัวตัดอันนี้จังหวะหวะหวะ คือแปรงหัวตัดอันเนี้ยจังหวะมันดีตรงที่ว่ามันจะเข้าแบบเห็นปะตรง angle หัวคิ้วหัว curve แบบเข้าได้พอดีนะคะ จากนั้นเราจะใช้บรอนเซอร์ในสีที่เข้มกว่านี้ของ Gucci นะคะเราจะใช้แปรงที่เราจะปัดแก้มนี่แหละแตะลงไป แต่ว่าเราแตะในปริมาณที่แบบน้อยมากๆอย่าเยอะอย่าเยอะแล้วเราก็ค่อยๆ touch ลงไป แค่ให้มันมีความแก้มตอบแหล่งเงา เพราะเราจะปัดก่อนที่เราจะแบบว่าลงพวกประเภท blush on อะไรเงี้ยให้มันมีมิติเพิ่มขึ้นอีกหน่อย แต่ถ้าใครชอบแบบทุบๆเลยอ่ะก็เต็มที่ คือเราอ่ะจะพยายามใช้ blush on ในการช่วยเพื่อทุบหน้าอีกทีนะคะ ดังนั้นเราเลยจะไม่ลงแบบเยอะมากนะคะ ตามในลุคที่เราเห็นเขาไม่ได้ปัด blush on เวอร์มาก เราถึงได้บอกว่าให้ย้าย blush on เนี่ยมาใช้เป็นตัวช่วยในการ shading นะคะ ซึ่งเราจะใช้ blush on สีประมาณเข้มประมาณนี้ออกน้ำตาลหน่อย ไม่ยุ่งกับชมพูไม่อะไรเลย แตะลงไปแบบนี้ แล้วเราก็คลอคริหน่อย แล้วเราก็ทาเหนือแนวที่เราทา shading ไว้เมื่อกี้เล็กน้อยพอ อ๋อลืมบอกอันนี้ palette ของซูเปอร์มาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นคุณน้องที่มาคู่กับอายแชโดว์เมื่อกี้นะคะ คุ้มมากนะ palette เนี่ย ทาตาได้ ทาแก้มได้ มีตั้งแต่โทนสายฝอยันสายเกาหลีเกาใจ ทาได้หมดคนผิวเข้มผิวอ่อน ฉันพูดเลยนะว่าแปรงอันเนี้ย หัวเนี้ยควรมี คือมันเข้า angle แก้มได้ดี ปัดอันเด็กประสงค์คือถ้าสมมติว่าขายแยกอ่ะ อันเนี้ยเธอต้องซื้อนะแล้วนำว่าให้ซื้อทั้งเซตไปเลยนะคะ Rookie Brush Set เราแบบใช้ blush on เป็นแบบ shading ไปเลยในตัว จบทุบๆแต่ถ้าใครรู้สึกว่าแม่หนูเป็นคนบอกว่าขาดไม่ได้ หนูต้องมีหน้าแก้มหน่อย เราอาจจะใช้สีประมาณนี้ก็ได้นะคะ ทาในบริเวณ area ช่วงประมาณนี้เล็กน้อยเท่านั้น คือพยายามอย่าไปแบบไปให้มันแย่งซีนไปเยอะ แต่ว่าเพื่อความสบายใจของแต่ละคน จากนั้นไฮไลท์นะคะ ตามจุดยุทธศาสตร์ เท่าที่ดูในรูปที่แคปมา ไม่แน่ใจว่าเขาลงตรงโหนกแก้มเยอะไหม แต่เดี๋ยวต้าจะตัดตรงโหนกแก้มออกไปเลย แต่จะลงช่วงท้องคิ้วตรงจมูก เพราะว่าเหมือนตรงท้องคิ้วอะชัดเจนมากว่าแม่ Jessi เขาลงนะคะ อันนี้เราใช้แปรงตัว round crease นะคะ ซอกซอนเข้าตรงจุดนี้ได้ดี เห็นป่ะเหมือนเป็นการเพิ่มพื้นที่ตรงคิ้วที่เราแบบมีน้อยๆอยู่แล้วเข้าไป แล้วก็ตรงจมูก ลิปสติกในรูปเนี่ยจะมีความชมพูตุ่นๆและ matte เราก็จะใช้สีที่มีความแบบ ชมพูติดนูดอะไรอย่างเงี้ย ทาแบบเกินขอบสุดๆเลยคุณแม่ จากนั้นไม่จบ เพราะว่ามันไม่ได้ชมพูแบบแปลนขนาดนี้ เราต้อง drop สีลงมาให้มีความนูดอีกนิดนิดเราทานูดลงไปนะคะ แต่ว่าเราจะเน้นทาในช่วงตรงกลางปาก ขอบปากให้มันเป็นสีชมพูแบบนี้ไปเลย เป็นการตัดขอบไป แล้วเราก็ใช้แป้งนะคะ คุณ Chu Chu Kiss ในการทับซะหน่อย ต้าอยากให้มันแบบ matte ไปเลยไง เพราะในลุคมันดูแบบ matte มากๆ เฮ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวขอไปทำผมทำผ้า องค์ทรงเครื่องนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็มาค่ะ
Lights, camera, action.
I see you looking at my PIC. I know. 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기똥차지. Hey. Zoom in, Zoom out, okay. Zoom in, Zoom out, okay. Zoom in, Zoom out, okay. Baby 확 가게 확대 확실하게
หล่อนงงไว้ให้ทาย ฉันคนแต่งเองฉันก็งงว่า เอาจริงๆคือมันก็ไม่ได้แบบขายเวอร์ขนาดนั้น แต่มันแบบมันมีความใกล้เคียงได้ไงวะ เอาเป็นว่าแต่งออกมาก็ได้ แล้วคือกูต้องยกคิ้วตัวเองตลอดเวลาแบบนี้นะคะ จริงๆจริงๆเป็น makeup ที่แบบเราว่าแต่งได้เรื่อยๆ แล้วคือแซ่บแล้วคือแบบเลิศอุตส่าห์ซื้อแว่นมาให้เหมือนหรือว่าไม่รู้ เดี๋ยวหน้าปกคลิปต้องทำเป็นถือไมค์ไงแล้วก็ งงมาก เหมือนไม่เหมือนยังไงก็บอกแม่ด้วยนะคะแม่อยากรู้แต่ว่างานแปรงงานใจนะคะจาก Rookie Brush Set ของ Supermom นะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อตามกันได้ เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์ข้างล่างหนาค่ะบอกเลยว่าแปรงเซตละ 1,190 ถ้าคุณใช้โค้ดคุณซูพี Baroctar ลดไปเลย 300 บาท แล้วคุณก็จะเหลือแค่ 800 กว่าบาท คุณแม่ แต่งลุค Jessi แบบนี้ได้เลยเอ้ยแล้วขนคือแบบรึง อันนี้ไม่จ้อจี้นะคะ ใครอยากได้แปรงที่มีความแบบ 1 เซตแต่งได้หมดตั้งแต่สายฝอสายเกาแล้วก็แบบได้ตั้งแต่งานผิวงานตางานอะไรเงี้ยงานปากงานคิ้วพกเบาๆเพราะว่าด้ามมันเป็นเรซินนะคะมันจะมีความค่อนข้างเบานิดนึงก็จะมีความแบบว่าพกง่ายแล้วก็คุณภาพขนแปรงยืนหนึ่งของซุปเปอร์มัมนะคะเซตนี้10 ชิ้นเหมาะมากใครที่แบบไม่รู้จะซื้อแปรงอะไรแต่อยากแบบมีแปรงสักเซตไว้ของตัวเองหรือว่ามีแล้วก็มีอีกได้ในเซตอื่นๆที่ต้องใช้อย่าง อายแชโดว์ บลัชออนเดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่างว่าวันนี้ใช้อะไรแต่งบ้างนะคะส่วนวันนี้ Jessi เซินเจิ้นตัวลาไปก่อนดิฉันจะถ่ายรูปแล้วก็แท็กคุณแม่ Jessi หล่อนว่าแม่ Jessi จะว่าไงขอบคุณนะคะก็ไปเดากันเองว่าจะว่าไงนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากแปรงคุณซุปเปอร์มัมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ